างซะเมื่อยก่อนแล้วจังไป
เขาสิกินนำบ่อยาก
เออ
แต่อยากไปก็อยากไปคนเมื่อยตางเจ้าแล้ว
เนาะแล่นเบิดมื้อเบิดเว้น อาโธ่
ดีกว่าบ่
แบบ บ่มีผู้เปลี่ยนเลย <laughs> บ่มีผู้เปลี่ยนแน่เนาะถ้ามีผู้เปลี่ยนยังว่าแม่เพิ่นสิได้พักผ่อนอันนี้แบบสิได้พักผ่อนแต่ตอนกลางคืนน่ะนี่ กลางเว้นบัดกินข้าวแล้วกินข้าวก็บ่ทันนะลูกแล่นต้องแล่นนำลูก ว้าโธ่
พ่อยังลูกนะ
<laughs> เห็นรถดังบัดห้องกวักๆเข้าบัดนี้
มาเลยที่แต่บ่ตื่นนะเนาะตอนเช้าแล้วบ่อยากทัน
คือหลอดมุ่งออกมาปึ๊ดเดี๋ยวแม่นไปดิ่นนู่นแล้วเนาะ คือค่ำนี่ก็จนค่ำมืดบ่จังมาเข้าบ่นอนนี่สาวแตวเพิ่นนี่
แม่น
ป๊าดโธ่
บ่ถ้าว่าอันเฮือนเฮาแล้วเฮาก็คันเฮาตื่นเฮาอัดประตูไว้ยังคาอยู่เนาะสแตลเนาะอันนี้เฮาอัดบ่ได้ได้นี่นะ
อันนี้คันอัดก็มีแต่สิห้องกวักๆแล้วเนาะคนเคยไปเด้ หายคันอัดก็
บ่อยากคิดสภาพตอนเฮือนแล้วได้เนาะ
แม่น
แบบว่าขังได้นะตอนเช้าบ่พอเวลาไปแล้ว
ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาเลิกเรียนแล้วบ่นาง โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็ถึงเวลาเลิกห้ามเลิกเรียนแล้วเนาะทั้งน้องนักเรียนก็ ผู้ใดมีรถก็ขี่รถผู้ใดบ่มีรถก็ย่างเอา
เอ้าเลิกโรงเรียนแล้วบ่
เอาคือบ่ซ้อนกันบัดนี้
เอ้าสบายดีบ่สู่ผู้คน สบายดี โอ้ย เลิกโรงเรียนแล้ว อ้าวใช่คือบ่ขี่ฮอกบ่นี่ ฮะ อยู่เลย
เอาไปอีกแล้วบ่บัดเอาฮึบ
เพื่อน อ๋อ
เอารถมาแล้วรถมาแล้ว
กับซาดบัดนี้เช็ดปุ๊บแต่ความอยู่
รถมาแล้วรถมาแล้วบักหล่าผู้ ญาติเนาะพี่น้องเนาะระวังแบบเป็นห่วงเพิ่นเวลารถมาจังซี่เนาะเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย บางเทื่อบัดย้านรถแล่นไว รถแล่นไวเนาะก็ย้านแบบเด็กน้อยเนาะขี่รถถีบตัดทางเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็น่าเป็นห่วงอยู่เวลาทางสาวแต๋วเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทางลูกเพิ่นบัดลอยเนาะลอยไปดิน ปาดขึ้นนอดกองดินบัดนี่ เอาปัดโธ่รถหยังอันนี้รถหยังคือเก่งแท้นี่ บ่ธรรมดาได้นี่ ปาดโธ่แน่นแน่นแน่นว่าซั่น รถดุดดินบ่บักล่ะ ฮะ โอ้คำดื้อนี่สุดยอดอะดีเนาะคำดื้อ
ไปมากินน้ำไป
ไปเมื่อกินน้ำไป เออ เป้อ คักขนาด <laughs> อ่ะขึ้นไปถีบลูกบักล่ะ เอาแน่นเอาแน่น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 บาดนี้
มาไป
แน่นแม่เมื่อป้าเจ้าได้ได้ผุ่นแม่เมื่อแล้วเด้อ ใช้แม่เด้
ไปเบิ่งนั่งไป
เอาเมื่อเบิ่งนางบาดนี้
ไปไปไป
ไปลุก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 ไป ไปลุกไป ลุกไป
มากินนมลูก ไปลูก
ไปเมื่อกินนมไป
มากินนมไป
ฮอดเวลากินนมเนี่ยค่ะกินนมหลายๆแล้วจะใหญ่ไว้เด้อ
มากินตีไป
<laughs> ยังวะ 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 เออ ไปนำแม่แก้ว ไป ไป เบิ่งแน่แม่แก้วกินนมน่ะ
โอ้ย อยากกินน้ำแม่ล่ะ
โอ้ หายอยากกินน้ำ
จับเอง กินเอง
<laughs> ไปหลิ้นจนเมื่อยเนาะ แล่นเลาะแล่นดอง เอ้า ผู้ใดสะอันนี้ สบายดีสาวแก้ว
สบายดีเด้อ
ป๊าด กินหยัง
กินขนมอยู่
เอ้า
มาแล้ว กินขนมนี่ไหม
มากินนมนำป้าแก้วไหม
มา
บ่แม่นเพิ่นอยากกินนมบ่สาวแต๋ว
มากินนม
กี่ตัว
หรือว่าตื่นเช้าบ่ อยากนอน
กี่ตัวอันเนี้ย
เอ้า กัดแก้ม เอ้า กัดฮอดแก้มแม่บาดนี้
เออ
โมโหละบาดนี้ เอาแม่ขนมนำป้าแก้วนี่ นี่ นี่ ขนมหยังเบิ่งดูค่ะ
นมบ่ กินบ่นม กินนมบ่
โอ้ ขนมหยังนี่ ขนมเต้าบ่นี่
ข้อยก็บ่จัก
ขึ้นมาเบิ่ง ขึ้นมาเบิ่ง
เอาซื่อ
จ้าไป
เป็นจังได๋รสชาติมัน จ้ะ มันบ่
สู้จ้า
คล้ายๆ อัน
จ้า
ปาท่องโก๋บ่
เอา เออ
กัดเบิ่ง กัดเบิ่ง แซ่บบ่
ไม่
ข้อยเห็นข้อยแล้วซื้อลองเบิ่งซื่อ ข้อยก็บ่เคยกินคือกันนะกิน
แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินดูบักละ เออ
แซ่บบ่
อร่อยบ่ เอ้า <laughs> หยำได้บ่บัดนี้ มันแข็งแจ๊ก แข็งแจ๊กอันนี้
แซ่บบ่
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 บ่เฮ้อ บ่เฮ้อเด้ <laughs>
เออ นั่งซะเมื่อยก่อนแล้วจั่งไป
กินน้ำ
เออ เพิ่นหมู่ญาติกินได้หา อ้าว
บ่อยากมา
แต่อยากไปก็อยากไป คนเมื่อยตางแล้ว
เนาะ แล่นเบิดมื้อเบิดเว็น อาโธ่ แบบบ่มีผู้เปลี่ยนเลย <laughs> บ่มีผู้เปลี่ยนเลยเนาะ ถ้ามีผู้เปลี่ยนยังว่าแม่เพิ่นสิได้พักผ่อน อันนี้แบบสิได้พักผ่อนแต่ตอนกลางคืนน่ะนี่ กลางเว็นบัดกินข้าวแล้ว กินข้าวก็บ่ทันนะ ลูกแล่นต้องแล่นนำลูก <laughs> แบบหลานข่อยเลยดื้อดื้อ
กินแล้ว กินแต่เช้า
ป้อนหยังเพิ่นมื้อเช้านี่ ได้หยังป้อนเพิ่น ไข่บ่
ขัวไข่แต่ว่าวัน
เปลี่ยนชื่อใหม่เด้อ ไอ้ไข่เด้อบัดนี้เด้อ
เออ
ไอ้ไข่เนาะ เปลี่ยนชื่อไข่เนาะบัดนี้เนาะ เอาบ่ ฮะ ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ ว่าซั่น แหนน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 เออกินกินนั่งกินเออฮู้นะก็ไปตาแพงนะบัดนี้บ่ต้องแล่นเด้อเมื่อย โอเค เออ
จังว่าละเมื่อยแน่จักไปกันแต่เช้าเนาะ
<laughs> เออฮู้แบบนี้เด้อ เออจังซั่นแหน่เออ
โอ้ย
บ่ไปได้แม่เมื่อยนำเจ้าเลย กินขนมแล้วก็กินนมพักผ่อนเด้อบัดนี้เด้อโอเค อ่านเสร็จไหม
อืม
<laughs>
โอเค
เออยิ้มหวานอีกเออโธ่ ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ดูยาดูดูยาลำกล้องลูก
อ่ะลองถูยาเบิ่งดู เอาบ่ถูก็บ่ถูอ่ะ
เออ
อ้าวโอ้ย
สอนะเราอะ
ไปใส่
ขอยันเจ้าตกเด้ขาสั่นไปใส่บัดนี่
ไปใช้ลูก
เอายาได้ออย่าเอาขี้ดินใส่ได้ เออบ่ใส่เด้อ
กินนะ ให้แม่กินนะ
ไปป้อนแม่ไปแม่มแม่มไป
กินนะมา
ให้แม่กินไปแม่มแม่มแม่มป้อนแม่เด้อ
ข้างล่าง
มานั่งดมต้นปลาแก้วได้ <laughs>
เออ
มาอยู่มาป้อนแม่ไป ใช่แม่เจ้าเด้ให้ป้อนไปป้อน
กินนะ
ป้อนนมแม่ไป อิ่มแล้วบ่กินน้ำนะเหรอ อิ่มแล้วบ่ โอ้ยยอมแต่เกิดบ่ใส่เนาะสาวแตวยันแต่เพิ่นเหยียบน้ำเหยียบตะปู อ๋อชักลาอีกบะนี่ โอ้ น้ำบ่อาบชักลาอีก <laughs> ไผสักลายให้เพิ่นเหรอ โอ้ทางเฮือนสาวฝนกับพี่น้องเอ้ยรถมาส่งน้ำเนาะ
โอ้
ถึงว่าบ้านเพิ่นสิเป็นบ้านน้อยเนาะแต่ว่ามีรถส่งน้ำตลอดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไปเด้อคำฮู้เด้อคำฮู้คำดื้อบ่ไปเด้อ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ มาไว้มาไว้
เออแป้งคืออะไรเนาะ
แป้งผสมน้ำตาลซื่อเนาะ
อืม
จักเขาเอิ้นขนมไปสั่งอันนี้
จับมือนะจับ
มันเป็นอยู่ไทยมันก็ใส่แจ่มถั่วหรือว่ามีเสียนเขาฮ้องว่ากะหรี่
บัตรลาว
อยู่ลาวฮ้องแป้งซื่อๆ
อ้าวอยู่ลาวมันบ่มีใส่เนาะ
มา
มันบ่มีไผ
อยู่ไทยเอิ้นกะหรี่พับเนาะใส่ถั่วเหลือง
อืม อย่าห้ามกินเด้อเด้อ
ป๊าดของเจอของดินมาอีกแล้วบัดนี้โอ้ไปจกฮู้บัดนี้ เออ ทั้งกินแน่ทั้งป้อนเข้าปากแน่
ไปเจาะแต่วงเฮียนกะเพิ่นยังบ่เฮ็ดเนาะ เฮ็ดเองสิ
บ่มีวี่แววบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้มาบัดนี้เนาะ
แม่น
ทางโรงเรียนก็ยังบ่ฮู้ซ้ำนะว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อใดหรือว่า เครื่องขาดหรือว่าอิหยังเนาะบ่ฮู้เลย อาจจะติดเวียกเนาะ
ทางโรงเรียนพอเบิดอยู่บ่คะ อืมคือว่าอย่างเดียวแต่เพิ่นติดธุระ
เพิ่นบ่ว่างเนาะ
แม่น ถือว่าเรือนสแตวนี่ เรื่องงบอิหยังมีเบิดแม่นบ่ ค่าสอบค่าสร้างมีเบิด อ๋อ ยังเหลือแต่ สร้างรอสร้างอย่างเดียวบัดนี้
ถ้าสร้างมีแต่เทโบกเทพื้น
อ๋อ
ติดกะโหลแต่ยัง
ถือว่าค่าสร้างนี่ได้แต่โบกกับเทพื้น เนี่ยเครื่องกะโหลนี่ยัง
นะ
อืม ก็ซำนี้ก็ถือว่าได้แล้วเนาะขั้นตอนนี้ ถือว่าครบเบิดแล้วนะเพราะว่ายังแต่ รอแต่สร้างอย่างเดียวปูนก็มาพร้อมแล้วเฮทรายก็พร้อมแล้ว
หรือว่า
ค่าสร้างก็พร้อมแล้วเนาะสแตล
ถ้างบเราบ่มีก็แม่น เทพื้นแล้วล่ะปูสาดนอนได้เด้เนาะ
แม่น
บางคนเพิ่นก็บ่ได้ติดกะโหลเด้
กะโหลเอามาแล้วบ่
ยัง
อืม ก็ยังเอาขั้นตอนนี้ก่อนเนาะ เอาขั้นตอนตัว เรือนชานเพิ่นนี่ก่อน
แม่น
เพราะว่า แต่ครั้งนี้ยังรอนะ แต่นี่ยังรอสร้าง
สร้างอึดเนาะ
เออ เสียงผู้ใดทางพุ่น
อ่ะเพิ่นไปหยอกลุงต้าเด้อค่ะอ้าว
เอ้า
เห็นลุงโดยสบายดี เห็นลุงต้ามาไปเล่นนอนให้เบิ่งบัดนี้ <laughs> โอ้ย อยากเป็นลูกเขยแล้วจักกันนี่ เบิ่งเด้อ
ย่านอยู่
<laughs>
อย่าบอกว่าใส่ขี้ดินนี่ขึ้นมาโอมอีกบ่
มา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 
เออ
เออมา
เออ
เออญาติบ่ฮะไผน่ะจักเพิ่นอยู่บ่เอาเต้นบาดนี่โอ้ โอ้ บ่ทุ
ห้องยังลูกนะ
<laughs> เห็นรถดังบ่ห้องกวักๆเข้าบาดนี้
เอ้า ห้อง
ดักใดบ่ บอกเพิ่นว่าดักใดอย่าเฮ็ดดังหลายฉันบ่
โอ้ ยตาย
จ้าแท้ติ
เพิ่นสิว่าโอ้ยเสียงดังว่านั้นน่ะดังแท้ว่านั้น
คัน คันแม่นผู้ใหญ่กันเนาะ
หายเขาบ่
เอ้าเว้ย
จ้า
เออรถหาย
เอิ้นให้เพิ่นบ่ โอ้ยเนาะคำดื้อ
เออ ตื่นเช้ามาแล้วสิแต่บ่ตื่นนะเนาะก่อนข้าวแล้วบ่อยากทัน
คือออก
ก่อน
ป้า
ไปพุ่นก่อนยังกินข้าว
คือลอดมุ่งออกมาปึ๊ดเดี๋ยวแม่นไปดิ้นนู่นแล้วเนาะ
อืม
คือค่ำนี่ก็จนค่ำมืดว่าจะมาเข้าบ่อนนอนนี่สาวแตวเพิ่นนี่
ยัง
ป๊าดโธ่
บ่ถ้าว่าอันเฮือนเฮาแล้วเฮาก็คันเฮาตื่นเฮาอัดประตูไว้ยังคาอยู่เนาะสแตลเนาะอันนี้เฮาอัดบ่ได้ได้นี่นะ
อันนี้คันอัดก็มีแต่สิฮ้องกวกๆนะเนาะคนเคยไปเด้ หายคันอัดก็
บ่อยากคิดสภาพตอนเฮือนแล้วได้เนาะ
แม่น
แบบว่าขังได้นะตอนเช้าบ่ว่างแล้วไปแล้ว
บ่เขาก็อัดแต่ประตูทางหน้า
แม่นเนาะอัดประตูหัวเนาะให้เพิ่นดิ้นบริเวณเฮือน
ปลอดภัยอยู่แล้วเนาะ
เดินเฮือน
ถ้าเฮาแล้วบ่นี่เฮาใส่กระแจไว้แล้ว
แน่ให้ประตูหัวนี่เนาะนี่
ให้เพิ่นอยู่นี่ก่อนเฮาเฮ็ดเวียก
ประตูเดิน มาเด้อมาเด้อมาเด้อบ่ไปเด้อ
แล้ว แล้วธุระอันหยังยัง พาไปเที่ยวใครอยู่เนาะพาไปดิ้น
ไปดิ้นเบิดมื้อบ่เทือนแล้วนี่เนาะ กินชมใจเพิ่นโลดเพิ่นมักลิ้นมักม่วนเป็นคนมักหมู่เนาะ มีแต่ไปก็ไป
คันสิว่ามักหมู่ก็บ่แม่นเนาะสแตว ไปเรื่องเทื่อบัดตีหมู่ไปดินเทื่อกับผู้เดียวเด้ แจ๊กแจ๊กแจ๊กไป
แบบมักไปเนาะ
ไปทางไหนล่ะ
พูดไปได้สาวแต๋วเอ้ย
โอ้ยโห
ป๊าดเพิ่นมาเข้าแต่ในบ้านเนาะ
โห
มาเด้อมาเด้อ
มาไหมมาไหม
ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาหน่ะแม่
เบิ่งเด้อเพิ่นงวกงะงวกหลังเบิ่งแม่เด้อบัดนี้
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๊บมาแล้วมาแล้ว
เอาไว้เอาไว้
ปาดเอ้า เป็นตาเมื่อยต่างสาวแต๋วเนาะพี่น้องเนาะแล่นเบิดมื้อเบิดเว้น
เมื่อยค่อยวะ
แม่น บ่หายแต่ดื้อเนาะแบบมักไปเนาะ
โอ้ มาไหมมาไหม สิบอกให้มา
มาเอาใหม่มาเอาใหม่ มาเอาใหม่เด้อเออมามามา คันบ่มาเบิดเด้มาไว้เออ มันเปื้อนบ่มาพี่มาพี่
เปื้อนกระทิม
มาเอาใหม่ไว้มาเอาใหม่ เออ
เออ
เออคำดื้อคำดื้อเอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนเบิ่งหาเปื้อนบ่
หูจัก ทิมแล้วลูก ทิมทิม
เปื้อนบ่
ทิมเปื้อนแล้วถือขี้ดินเลยเนาะ
อื
เอาไหมลูกมา
ม เอาใหม่ไหม เออน้ำปลาแก้วเด้อ
เอาไหมเนาะ อ่ะ
อ่ะเต้นย่อยๆโอ้ยเนาะ
ลงปัดมือปัดปัดมือน่ะปัดปัดไปเสือ
เล็กแต่น้อยขนาดได้ยินเสียงเพลงเนี่ยย่อยๆเลย
ปัดปัด ปัดปัด โอ้
อ่าน
สน
<laughs> โอ้เนาะสุดยอดเลย
แม่จนบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า <laughs> โอ้ ไปอย่างเดียว
โอ้
ทางแม่ทางลูกกะ บ่เราเฮ็ดให้แม่เราหุ่นดีเด้วะ
เออ
เมื่อก่อนแบบ แม่เล่าอันอย่างอ้วนๆนะว่ามามันนี่โดด ห่วย ลูกไปดีเดี๋ยวหุ่นดีได้อบัดนี้
บ่มีเวลากินข้าวเนาะมีแต่ย่างกับแล่น
กินแล้วก็ฮ้อนลง ก็บ่แม่นกินแล้วก็ฮ้อนลงได้สลาย
อืม
กินข้าวอิ่มก็ไปเลยวะ ฮ้อนลงบัดนี้ ห่วยซ้ำหุ่นสิดีน่าจะแท้
ปีนขึ้นปีนขึ้นเออโอ้เก่งเด้เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเลยค่ะ แน่มื้อนี้ลูกชุกเจ้าบ่มาหยอกมื้อนี้
ยากเวียกวันนี้ ดีพอถึงนวดไปเฮ็ดทาง
หน่วยใดก็หน่วยเจ้า
หน่วย26บ่
26บ่มื้อนี้
27เนาะ
อืม เมื่อวานนี่จักหน่วยใดได้น้อยเดียว
ถึกไปเฮ็ดทางหั้นนะก็เลย ยากบ่ได้มา อือ เออโห
<laughs> จักเออ
เอ้า
เฮ้ย
ออกแค่งานบัดนี้
<laughs>
หัวต่ำเลยหัวต่ำเลย
จะ ตะเอ ว่าไม่ใช่ไต
เย้
กันแม่น
สุดยอดคำดื้อ ไปออกแรงงานบ่บาดนี้ใส่หมวกแม่เด้ ถ้าใส่หมวกอันนี้เนี่ยดุมันคืออย่างนี้เจ้าอย่าใส่ให้ออกแม่ เจ้าแห่งคนไปเป็น เออถอดออก หมวกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะใส่นี่ไผใส่ก็ดุเด้อเอ้า
<laughs> แต่ใส่เป็นให้คักบ่
แม่นเจ้าใส่ไปแฮ่งบ่ได้พักผ่อนเด้อเจ้า
ให้ไปเรื่อย
เนาะคำดื้อ
ๆให้ไปอยู่เรื่อย
โอ้ควันเนาะมื้อนี้ก็เนาะ มื้อวานนี่บัดคือไข้แน่เนาะมื้อวานนี่
ๆบ่มื้อนี้คือลมของ
แต่เช้านั้นบ่ได้ลง
สงัดอยู่ได้บ่ทราบ
ข้อยย้านมื้ออื่นแฮ่งลมกว่าเก่าเด้อมื้ออื่นนี่
จังว่าเด้อ
บุญบ่
แม่น ปลุกน้ำเพิ่นเนาะเฮือนบุญนี่
อยากให้สแตลมาดินบ้านเด้เนาะ
เพราะว่าแม่ครัวนี่ป๊าดเนาะหนาว
ปีหน้าก่อน
พี่น่า
ล้างถ้วยล้างบวง
ลูกใหญ่ก่อนเนาะ
เลย
คำดื้อคำดื้อคำดื้อเมื่อบุญบ่คำดื้อมื้ออื่นนี่ฮะ เมื่อบ่เมื่อบ่
อยู่ดีมีแรงปีหน้าก่อน
เมื่อคืนสไลเดอร์บ่
เพราะว่า มันนั่นเนาะเมื่อว่าลูกบ่ขี่รถได้ซะ
อืม
มันยากตัวเดียวแล้วเนาะสแตล
อืม
ถ้าเพิ่นใหญ่กว่านี้ก็สิไคอยู่
ไปไสก็ลำบาก เพิ่น ยากนำรถ
แม่น
เพิ่นบ่ขี่รถ
เราเคยตกรถจักเดี๋ยวคือย่านรถแท้บ่เมารถบ่
สงสัยชาติตะกี้เราขี่รถหลาย
<laughs> เบื่อชาติบ่
โย เป็นแต่แบบนั้นได้กว่า
อ่ะหันคืออย่างโอ้ยเนาะ
บ่อยู่ซื่อๆอะ
หันมั่งขนาดเนาะ เดี๋ยวไปจับเด้อสังกะสีบาดมือเลือดออกเด้อบักหล่าฮะ
เป็นหวัดมาแล้ว
เอาหยังเจ้าสิเอาหยังกันน่ะ
เป็นหวัดมาแล้ว
โอ้จะเอาเล็กบ่
เอาเสือก เอาติ เอาติ ดึงเอา ดึงเอา กามมันเลย
บ่แม่นเด้ให้
<laughs>
เสือกเปื้อน
เอ๊บ
นั่น
มา ป้าขี้มูกอมยางไงเนาะเป็นหวัดเป็นไอ มันลมก็แล้วก็ดีอะพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็บ่อยู่ดีเนาะ
บ่เราก็ไปดีแน่
<laughs>
ตากลมเลย
แม่นถ้าว่าบ่ตากลมนี่ก็สิบ่เป็นเนาะเพราะว่านี่บัดแล่นเบิดมื้อเบิดเว้น
ก็สิไข้อยู่ใดเนาะสแตลเนาะอันนี้ตื่นเช้ามาแล้วแบบว่าตากหมอกจังซี่นะ
คือแม่คันว่าสิใส่เสื้อให้ก็ จักสิจั่งใดเนาะคนไปเก่งโพดเนาะ
ตากหมอกเลย
อ่ะเอาหมวกแม่ไปแล้วบัดนี้เอาไปแล้วเอาไปแล้วหมวกบัดนี้
หมดแล้ว อาใช่หัน
เอามารถมาเลยมาพี่เอาพี่ โอ้สุดยอดเลย
กินหมด เลย
หมวกแม่เปื้อนได้บัดนี้
เอ้ยเอาขนมนี่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่
เว้าหยัง เฮ้อ เจ้าเว้าหยังเกาะ
เอาบอกเลขป้าแก้วดูหะ จักบ่หำเลขบอกดู
เออ เพิ่นน่ะ
เอาบอกเลขป้าดู
เลขหยังเนาะ
เลขหยังหำ ฮะ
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 ว่าจั่งซี้ บ่จักคือกัน บ่ <laughs> คิดว่าเว้าภาษาลาวเทิง
<laughs> ห่วย คำน้อยส่ำนี้บอกนี่ ห่วย เต็มที่แล้วเนาะ
ซึ่งว่าลาวเว้าออกมาว่า บ่ฮู้จักคือกัน บ่รู้จะสิแปลนั่นแหละปะ
<laughs> คันน้อยส่ำนี้บอกได้นี่ ป๊าดโธ่ เต็มที่โลดแม่แก้ว
กินดอกกิน เออ กิน
ป้อนแม่ไป ให้แม่แม่มๆ เด้อ อยากได้บ่ เจ้าใหญ่จั่งเอาเด้อ
เอาไปแม่ไป
พุ่นน่ะ สักลายเต็มมือหนึ่งป๊าดโธ่
อิ่มแล้ว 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 เอา เอาลูกอะ
<laughs> เอา เอา ตำหำบ่บัดนี้
จักว่าตำ
เอาตำขาเพิ่นเนาะ
อ๋อ สเตล
ระบืนเนาะ
ได้แล้วว่ะ บ่เจ็บ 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 เอาลูกนอนก่อนเนาะ โอ้ย เอาสบายดีเด้อ
สบายดีสาวแต๋วเนาะ โดย เพิ่นก็สิได้ไปกล่อมลูกเพิ่นได้บัด
ไปนอนลูกเด้อ
ไปนอนพักผ่อนเด้อ อย่าแล่นหนีอีกเด้อ ให้แม่เซาเมื่อยแน่ อ่ะ ถูก <laughs> จักเนาะบัดนี้เนาะ
นอนเด้อลูกเด้อ ถูกยา
เออ
โอ้ย
ผู้เด้อ
โดย
ไปนอนเด้อ พาแม่ไปพักผ่อนไป
แม่บ่ได้บอกเลย
เจ้าอย่าพาแม่แล่นเด้อ โอเค โดย โดยจ้ะ <laughs> หัวอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ คำดื้อ ไปนอน ไปนอนกินนมเด้อ ฮะ เออ เออ ไปนอนฝันดีเด้อ
โดย
ไป จูงมือแม่ไปบัดนี้ จักบ่บ่นอนนะ
ไปแล้วพู
เออ พี่น้องเอ้ย ผู้จักเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายดู บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหน แบมือบ๊ายบายดู
บ๊ายบาย
อ้าว ลืมแล้วบัดนี้ พุ่น พุ่น บ่นอนเจ้าไป ย่างไป ย่างไปนอนไป เออ นำหน้าแม่นเด้บัดนี้ ไปนอนได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ตื่นเช้าพี่น้องเอ้ย ปกติเด็กน้อยนี่เนาะ ส่วนหลายส่ำนี่ตื่นเช้าคือหยังนี่เนาะ บางเทื่อนี่ 4 โมง 3 โมงนี่ ชั่วถูเมื่อเนาะ ทั้งพ่อแม่ยามหนาวบัดตื่นสวยเนาะ แต่ว่าเด็กน้อยสิตื่นเช้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ตื่นเช้าลุกขึ้นมาก็ไปหาหลิ้นหาเที่ยวพี่น้องเอ้ย ตามประสาเด็กน้อยเนาะ อ่ะ ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี